คนมาดูทะเลหว้ากอกันนะคะ ในอุทยานวิทยาศาสตร์นะคะ พอไปทางนู้นก็จะเป็นคลองวานนะคะ นี่คือคลองวานนะคะ มาเที่ยวกันได้นะคลองวานทะเลสวยนะคะ มีอ่าวมะนาวด้วย อ่าวมะนาวคือต้องข้ามเขาลูกนู้นไปนะคะ แต่ว่าวิ่งถนนไปได้เลย อันนี้ในอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านะหว้ากอ จังหวัดประจวบนะคะ วันนี้ไม่มีแดดเลย ทะเลเลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ให้ดูท่านอนท่านอนท่านอน มาเที่ยวประจวบกันเยอะๆนะคะ ถ้าจะเล่นน้ำแนะนำให้ไปที่อ่าวมะนาวนะคะ ตรงนี้มันจะเล่นน้ำไม่ค่อยได้เพราะว่า ทะเลตรงนี้จะเป็นแอ่งกระทะนะคะ ถ้าแนะนำคืออ่าวมะนาวในกองบินห้านะคะ